เอาไปไหนผู้บ่าว เอาต้นไม้พี่ไปไหน
เอาไปบุรีรัมย์ครับ
เอาไปบุรีรัมย์
ครับ
โอ้ ได้ต้นตะโกด้วย สวยด้วย เสร็จแล้วบ่ ยกเสร็จยัง ยกเสร็จยัง นี่ อันนี้ต้นผักกระโดน หรือจิกน้ำ เอาไปกี่ต้น ฮะ ไว้ต้นเดียวใช่ไหม ไป ภารกิจเสร็จแล้วเข้าบ้าน พร้อมเดินทางค่ะ ไปบุรีรัมย์ เขาบอกไปบุรีรัมย์ ก็จะเหลือแค่สองต้นหน้าบ้านนะคะ จะเหลือต้นนี้กับต้นนี้สองต้น อยู่หน้าบ้าน แบบนี้เข้าโรงจอดแล้ว โล่งแล้วค่ะ หน้าบ้านโล่งเลยทีนี้ โล่งโล่งหมดแล้วต้นไม้ ขนออกหมดแล้ว โล่งโล่งแล้ว เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย